สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับ และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในรายการรีวิวคีย์บอร์ดกันอีกเช่นเคยนะ ก็แน่นอนนะครับผมทางช่องผมก็แบรนด์เดิมนะครับ หรือว่าเป็นบริษัทเดิมนั่นเลยที่ส่งเข้ามานั่นก็คือทาง Tsunami นั่นเองนะครับ ส่งคีย์บอร์ดมาให้ผมได้รีวิวกันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีชื่อว่า เอ็ม เค หนึ่งร้อย นะครับผมก็คือเป็นตัว หนึ่งร้อย คีย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ มี สอง สีที่สำคัญเลยก็คือเดี๋ยวจะมีการลดราคาด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยโอ้โหลดราคามาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเราค่อยพูดกันทีหลังละกันนะครับ รายละเอียดเผื่อท่านผู้ชมอยากจะดูก่อนที่จะดูคลิปนะครับ ก็ใต้คลิปเลยนะครับ มาครับทุกคนก็อันนี้เป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้มาตัวนี้เป็นตัวสีดำนะครับ อ่า ก็ ด้านบนก็มีบอกนะครับว่าเป็น Type C นี่นะครับ รุ่นก็บอกอยู่นะครับ หนึ่งร้อย Key Professional Mechanical Gaming Keyboard นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็ทำการให้ดูด้านหลังแล้วกันนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็คีย์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สามรูปแบบนะครับ ก็มี Blue Switch Red Switch แล้วก็ Brown Switch นั่นเองนะ สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบสวิตช์แบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับอ่าซึ่งผมได้มาวันนี้เป็นตัว Blue Switch นะครับอ่าแล้วก็อันนี้มันก็จะมีบอกนะครับว่า Panel Color ก็จะเป็น Matrix Black นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะ แล้วก็ Body นะครับ เป็น Body อ่า เอ บี เอส นะครับ เป็นพลาสติกนะ Key Number ก็จะมี หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อย Key นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้านในแล้วกันนะครับ ด้านใน ท่านผู้ชมน่าจะเห็นอ่าเจ้าตัวคีย์บอร์ดแล้วนะจุดด้านล่างนี่นะ เดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนนะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือถุงที่มันห่อเจ้าตัวคีย์บอร์ดมานะครับ แล้วก็ มีเจ้าตัวนี่นะครับ keycap นะครับ อันนี้ก็แถมมาให้นะครับ สามารถเอาไว้ดึงนะ เป็นที่ดึง keycap นะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ มีทุกกล่องนั่นก็คือเป็นคู่มือ นะ เดี๋ยวก็จะให้ดูนะครับ จริงๆ คู่มือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ มันก็เหมือนเดิมนะ แต่ละรุ่นของเขาก็จะทำบอกมาว่าคีย์ไหนกดกับคีย์ไหนถึงมันจะเอ่อเป็นฟังก์ชันนั้นๆนะครับ มีบอกประมาณนี้แหละนะครับ เรื่องคีย์นะ ปรับไฟปรับอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เจ้าตัวคีย์บอร์ดก็อยู่ด้านหน้าเรานั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้เลยอ่ะให้ดูนะครับว่า body เป็นยังไงนะครับ มันเขาเรียกว่าไง มันคืออ่าพุดดิ้งอ่ะ <laughs> จะอธิบายยังไงดีพุดดิ้งก็คือมันจะเป็นปุ่มพุดดิ้งที่แบบว่าสีขาวตัดกับสีเนี่ยคือมันเป็นมันเป็นสีสองสองชั้นนะครับ เห็นปะ เนี่ยเวลาเสียบเข้าไปมีไฟมันก็จะเป็นสีไฟสีขาวลอดออกมาตรงนี้นะครับคือแสงมันก็จะออกมาแบบอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็ถือว่าสวยงามพอสมควรเลยนะ รอบข้างก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอ่า เป็นขาตั้งนะครับ อันนี้สามารถเปิดได้นะ เวลาเราตั้งบนโต๊ะมันก็จะทำการตั้งชันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นตัว Blue Switch นะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เสียงดุดันเหมือนเดิมนะครับผมเจ้าตัว Blue Switch นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกันนะ ชึบ นี่เลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่คือ Blue Switch นั่นเองนะครับ เวลาใส่แล้วก็ใส่เหมือนเดิมกดเข้าไป ชึบ เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากให้ลองเสียบกับคอมให้ดูแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ให้ดูสายก่อนแล้วกันนะครับ สายมันก็จะเป็นหัวสีทองแบบนี้นะครับ เห็นไหม โหลโอ้โห ไม่ค่อยโฟกัสนะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูรูเสียบด้านหลังนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะ นี่จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายสุดเลยนะ แล้วก็ให้เอานี่สาย สายที่เป็นหัว Type C อันนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ จึ๊บ เรียบร้อยนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เห็นไหม นี่นะครับ เห็นได้เลยนะครับว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ มันจะพื้นที่ค่อนข้างจะเล็กกว่าตัวคีย์บอร์ดทั่วไปนะครับ ที่มันจะมีฝั่ง numpad ที่มันออกยื่นออกไกลไปนะครับ แต่นี่ก็คือนำคีย์พวกนี้มามาติดชิดกันเลย ซึ่งอ่ามันกระทัดรัดนะครับ แล้วก็คีย์มันครบด้วย ส่วนเรื่องของราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่นะครับทาง Tsunami นะครับเขาได้ลดราคานะจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แค่กดคลิกเข้าไปในใต้คลิปของผมนะ เพียงท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่ออะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเขามีกิจกรรมอะไรเนี่ย เขาก็จะโพสต์ในช่อง Channel ของ Tsunami นะครับ ถ้าจะไปดูแบบสินค้าอื่นๆของทางแบรนด์นี้เนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ ก็บอกได้เลยว่ามีสินค้าต่างๆมากมายนะครับ ไม่ได้มีแค่คีย์บอร์ดเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ เอ่อแล้วก็ผมที่ผมบอกนะผมมีตัวสีขาวด้วยเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากจะลองตัดสินใจดูนะว่าจะเอาสีขาวหรือว่าสีดำดีนี่ตัวสีดำก็จะรีวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมอยากเห็นตัวสีขาวเลยครับอยากเห็นก็กดไลค์นะครับผมฟึบสีขาวมาแล้วนะครับแบบนี้เลยนะตัวสีขาวเดี๋ยวผมจะถอดตัวสีดำออกแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวสีขาวมาใส่ให้ดูนะครับตัวนี้ก็คือ เอ็ม เค หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเป็นตัว Red Switch นะครับก็จะเป็นปุ่มที่เสียงเบา นะนี่นะครับตัวสีขาวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ ผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับทุกคน นั่นแหละเหมือนกันทุกอย่างแต่แค่สีมันต่างกันแค่นั้นเองนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับผมว่าอยากได้สีแบบไหนนะครับอยากได้สีดำแบบ dark dark แบบนี้หรือว่าอยากได้สีขาวสดใสนะครับแบบนั้นนะครับก็ลองเลือกกันดูนะครับสำหรับหนุ่มๆสาวๆนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับผมโอเคนี่เอามาวางเรียงกันเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ลองตัดสินใจซื้อกันดูนะครับผมสำหรับราคาเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีลดราคาด้วยก็กดไปดูในแคมเปญด้านล่างใต้คลิปนะครับอ่าผมจะส่งรายละเอียดเนี่ยผมลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมสามารถไปอ่านเพิ่มเติมหรือว่าไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับอ่าผมก็ลงไว้ให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะราคาไม่เกินพันนะครับได้เป็น mechanical แล้วก็เป็นตัวกระทัดรัดตัวหนึ่งอ่ะวางบนโต๊ะนี่คือมีพื้นที่ได้เล่นแน่นอนนะครับนะคือจากประสบการณ์นะผมก็ได้เล่นเจ้าตัวนี้มาโหหลายเดือนอยู่นะก็คือเล่นแบบเดือนสองเดือนได้เลยนะครับในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆก็หวังว่าทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ก็ลองตัดสินใจซื้อกันดูหรือว่าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ด Tsunami mK หนึ่งร้อย นะครับเป็นเจ้าตัว Pudding Mechanical อะไรนี่แหละนะนั่นแหละทุกคนก็เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวก็ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวคีย์บอร์ดนะ Tsunami mK หนึ่งร้อย นะครับผมเอาเป็นว่านะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ผมด้วยแล้วก็ใครที่มองหาคีย์บอร์ดราคาไม่เกินพันเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้วางบนโต๊ะกระทัดรัดแล้วก็ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับผมก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่บอกนั่นเองนะครับรายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับหากใครสนใจก็ลองกดไปได้ไปดูได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องของ Tsunami ด้วยแล้วกันนะครับผมจะทิ้งรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามผมด้วยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมนะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเนี่ยผมจะอัดคลิปเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ตอนเปิดกลางคืนให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย